เรียน โรงเรียน ตั้งเครือข่าย ก็มีหลายระดับชั้น ที่จะนิเทศนะครับมี RT NT แล้วก็ O-NET แต่เครือข่ายของเรานี้เลือก
ได้ค่ะ พอ สุ่มนี้เสร็จปุ๊บจากนั้น ก็จะเป็น ขั้นการลงมือก็จะให้ เด็กๆทำใบงานค่ะโดยใบงานนี้หนูก็จะ เป็นสุ่มวงล้อค่ะซึ่งเอาขึ้นกับจอโทรทัศน์ที่อยู่ในห้องก็จะสุ่มคำหนูก็จะหมุนติ๊ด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 มันก็จะเป็นคำปุ๊บแล้วให้เด็กๆถ้าสมมติว่าได้คำว่าโรงเรียนเด็กๆก็แต่งคำว่าประโยคคำว่าโรงเรียนค่ะใส่ในใบงานใบนี้ค่ะที่อยู่ข้างหลัง ตรงนี้ค่ะก็ให้เด็กสมมติว่าคำแรกได้คำว่าโรงเรียนก็ให้เด็กๆแต่งประโยคใส่ตรงนี้เลยค่ะว่าโรงเรียน พอเด็กๆแต่งเสร็จคำแรกหนูก็จะสุ่มต่อไป จะสุ่มประมาณ10คำค่ะเพื่อให้ได้10ประโยคก็จะสุ่มคำที่2ไปเรื่อยๆจนถึงคำที่10ค่ะ พอเด็กๆสามารถแต่งประโยคครบทั้ง10คำแล้ว หนูก็จะให้ เด็กๆเอากรรไกรซึ่งในตะกร้าของแต่ละกลุ่มหนูจะใส่กรรไกรแล้วก็สีเมจิแล้วก็กาวแท่งค่ะเพื่อให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดใบงานพอตัดใบงานแล้วก็ให้เด็กๆเอาไปติดในสมุด Active Learning ค่ะ พอเด็กๆทำใบงานติดเรียบร้อยตกแต่งสวยงามแล้วก็จะให้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะคะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ค่ะ พอเด็กๆนำเสนอเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการสรุปบทเรียนเรื่องการแต่งประโยคร่วมกันกับเด็กๆค่ะ
ทำใบงานได้ทำชิ้นงานซึ่งครูได้แจกบัตรคำบัตรภาพแล้วก็ได้แสดงได้ทำกิจกรรมกลุ่มด้วย นะคะได้ทำกิจกรรมกลุ่มแล้วนักเรียนก็ได้ร่วมกันได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มแล้วก็ใบงานใบกิจกรรมนั้นนักเรียนก็ได้ใช้ ความรู้ความสามารถของเด็กที่ในวัยของเขานะคะได้ดูบัตรคำและบัตรคำที่คุณครูเขานำมาใช้นั้นก็จะเป็นบัตรคำบัตรภาพประกอบมีภาพมีคำและเป็นภาพที่มีสีสัน นะคะมีสีสันแล้วก็หลากหลาย นะคะอย่างตาเลี้ยงม้าเลี้ยงหมา นะคะตาคุณตาก็เป็นภาพที่มีสีนะคะสะดุดตานะคะคำก็เป็นคำง่ายๆ นะคะที่ผ่านหูผ่านตาแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างแม่ล้างจานนะคะเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะก็นำมาใช้ในตรงนี้ซึ่งเด็กก็จะได้เกิดความรู้ความจำตรงนี้ด้วยเรียนแล้วก็เข้าใจนะคะคำก็เหมาะกับวัยเขาค่ะภาพก็สวยงามน่าสนใจ
เป็นแผนที่ใช้ Active Learning อันนี้คือกิจกรรมที่เด็กอะค่ะสามารถใช้ ทุกส่วนของร่างกายในการเรียนไม่ว่าจะเป็นการเดินการหยิบการจับหรือการใช้สมองเขาก็จะมีการออกไปนำเสนอหน้า กระดานด้วยการที่แบบ ด้วยการใช้บัตรคำ ไปใส่ที่หน้ากระดานในการแต่งประโยคค่ะอันนี้คือเด็กเขาจะมีกิจกรรม เป็นการเสริมให้ทำให้เด็กอะ เด็กเขาจะไม่เบื่อเวลาเรียน เด็กเขาจะสามารถ ตื่นเต้นเวลาที่แบบคนในกลุ่มเนี้ยค่ะออกไปแต่งประโยคเขาจะ เป็นการแข่งขันกันว่า กลุ่มไหนที่แบบสามารถแต่งประโยคได้เร็วกว่ากันก็ถูกต้องค่ะ ในส่วนของบัตรคำนะคะ อันนี้คือ เด็กๆ อันนี้คือเด็กๆคุณครูสอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะคำศัพท์พวกนี้
คำศัพท์พวกนี้คือเด็กๆอ่านได้แล้ว
ค่ะแล้วก็เข้าใจความหมาย
ค่ะ
เพราะว่าในการดูตรงที่ว่าเด็กออกมาแต่งประโยคอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามันถ้าเด็กยังไม่เข้าใจความหมายหรือว่าอ่านไม่ออกเนี่ยค่ะเด็กเขาจะมันจะไม่สามารถทำใน1 ชั่วโมงได้ค่ะแต่ว่าถ้าครูบอกว่าเด็กๆเข้าใจแล้วก็อ่านออกแล้วหนูว่าตรงนี้มันจะทัน1 ชั่วโมง แล้วก็กิจกรรมก็จะค่อนข้างเยอะอย่างเช่นคุณครูพา ร้องเพลงก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นการสอนบัตรคำสอนแต่งประโยคนักเรียนก็ แต่งประโยคกันเอง ในกลุ่มแล้วก็ออกมา แต่งประโยคแล้วก็คุณครูก็จะพานำเสนออีกรอบหนึ่งค่ะอันนี้คือใช้เวลาทั้งหมด1 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเด็กเขาสามารถ รู้คำศัพท์แล้วแล้วก็อ่านออกแล้วหนูว่าตรงนี้น่าจะพอดีค่ะน่าจะ
ในการสอนในช่วงของการเร้าความสนใจ อาจจะยังขอเพิ่มเติมอาจจะเป็นเวลานิดนึงเพื่อที่จะได้รู้ว่า เพลงที่หนูจัดมาจากเพลงที่อยู่ประมาณสักกี่นาทีอะค่ะจะได้
ไม่ถึง5 นาที
ไม่ถึงใช่ไหมคะมันใช้ได้ถ้าบอกว่าไม่ถึง5
ค่ะ
นาทีก็จะใช้ได้
เพราะว่าเป็นเพลงสั้นๆ
ก็สามารถกระตุ้นให้เด็กๆเกิดความสนใจแล้วก็ในเนื้อเพลงประโยคสามส่วนนี้ครบถ้วนเลยคือแมวกินปลา มันจะทำให้เด็กๆการเริ่มต้นสำหรับเด็กที่จะเข้าสู่เพลงเขาจะจำได้ง่ายขึ้นดังนั้นการที่คุณครูเริ่มต้นจาก เข้าสู่บทเรียนด้วยเพลงนี้ทำให้เด็กสนใจที่จะเรียนได้เลยค่ะมาจนถึงขั้น action ค่ะคือการลงมือขอเพิ่มเติมตรงที่เป็น2จุดอีกค่ะคุณครูเขียนแผนได้ดีแล้วล่ะค่ะเพียงแต่แค่อยากจะติงตรงคำว่าครูเฉยๆไม่อยากให้มีคำว่าครูขึ้นอย่างเช่นตั้งแต่ ตั้งแต่บล็อกแรกตั้งแต่2ที่เป็นครูทบทวนนะคะก็แค่เราตัดครูทิ้งขึ้นมาแบบทบทวนเนื้อหาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอถึงขั้นที่เป็นลงมือทำ 2.1 ที่เป็นครูติดบัตรคำอาจจะใช้ว่าครูและนักเรียนร่วมกันติดบัตรคำก็ได้แต่ถ้าเราไม่รู้กิจกรรมตรงนั้นจะทำให้เด็กลุกนั่งแล้วกลับไปที่นั่งลำบากไหมอาจจะตัดคำว่าครูทิ้งเขียนแค่คำว่าติดบัตรคำบนกระดานอย่างนี้ก็ได้ค่ะ บล็อกอื่นๆค่ะที่มีคำว่าครูก็คือแค่ตัดเขียนมาได้เลยว่าอธิบายซึ่งที่จริงคนที่อ่าน
ตัดออกไป
ค่ะ ทีนี้ในหัวข้อที่ 9 1.1 ให้นักเรียนขยับน่าจะเป็นกายไหม อันนี้เป็นคำว่าการเนาะขยับกายขยายสมองนะคะ แล้วก็เหมือนที่ท่านผู้อำนวยการอดิศรก็คือไม่ควรจะมีคำว่าครูอะไรเนาะก็ควรจะตัดออก แล้วก็ในส่วนของการแบ่งกลุ่มนี่โอเคแล้วใช่ไหม จริงๆเวลาการเขียนแผนเนี่ยก็จะเขียนว่าแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4-5 คน มันไม่ต้องอธิบายมากแบบนี้
สรุป
สรุป
สรุปจะเป็น
ห้า
ห้า
ห้าจ้ะ
กิจกรรมเดี่ยวก็เป็นการบ้านซะ
ห้า สามสี่ห้าใช่ก็จะเป็น60พอดีเพราะว่าน่าจะโอเค20ก็กี่กลุ่มนะคะ
ห้ากลุ่มค่ะ
ห้ากลุ่ม กลุ่มละ4 นาทีพอดีนำเสนอตัวเอง1 นาที แล้วก็ present อีก3 นาที น่าจะได้อันนี้แล้วแต่คุณครูไปปรับนะคะอันนี้ก็คือเสนอแนะว่ามันโอเคไหมหรือยังไง ก็ส่วนอื่นก็โอเคแต่ทีนี้มีเรื่องนิดนึงก็คือ ภาพไม่สวยมากเลยแต่ประเด็นที่ตามมาก็คือว่าเมื่อมันเป็น ประถมยิ่งประถมต้นรูปแบบของครูสอนแบบนี้มันออกจะเป็นหวาน ควรจะใช้รูปแบบตัว
ทีอยู่ เนาะว่าไหมหรือยังไงหรือว่าเราคิดว่านักเรียนเราได้
เดี๋ยวปรับค่ะ
แล้วข้อ 1.1 เนาะเอาคำว่าให้ออกดีไหมอ่ะ เอาให้ออกไปให้เป็นนักเรียนเลย
ให้นักเรียนอ่า
ให้เป็นนักเรียนเลย นะคะก็จะได้เป็นแผนที่เราไม่ได้สั่งนักเรียน ทีนี้เรื่องของการแบ่งกลุ่มขอย้อนแบ่งกลุ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ระบุหน่อยได้ไหมว่าเราแบ่งกลุ่มด้วยวิธี ถ้าบอกว่าคละเราคละยังไง
พระเด็กอ่อนเด็กเก่งค่ะ
คละยังไงเราจัดไปแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อเรามีกลุ่มอยู่แล้ว
ค่ะ หนูก็จะให้นั่งด้วยกันค่ะเด็กอ่อนกับเด็กเก่ง
คืออยู่ในโต๊ะอยู่แล้ว
ค่ะ
ใส่วงเล็บจากกลุ่มวงเล็บโดยจากกลุ่ม
ค่ะ
เพราะว่า
เด็กเก่ง
อ่อนกลาง มันค่อนข้างจะยากในการถ้าเราจัดกลุ่มโดยวิธีไหนเล่นเกมวิธีจับฉลากวิธีอะไรแต่ว่าถ้าคละเด็ก